อีกอย่างนะฮะ การบวชก็ไม่ทำให้คุณน่ะหลุดพ้นออกจากอาสวะได้เลย คุณจะอยู่ในเพศไหนก็ตามทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าทำถึงธรรมตถาคต ไม่มีการแบ่งแยกครับ ใครที่แบ่งแยกแอบอ้างว่าต้องบวชเท่านั้นหรือยังไง ไม่ใช่พวกคุณบวชนะคุณมีคุณยิ่งต้อง ต้องสำรวมกายวาจาใจดูแลตัวเองอย่าให้ทำให้เสื่อม เอออยู่ในพระธรรมวินัยแล้วกัน เออไม่ใช่เอาแต่บุญบาปนรกสวรรค์มาข่มชาวบ้านเอามาล่อชาวบ้าน นะครับ ผมนึกบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนอ่ะท่านเห็นอะไรบางอย่างมันเลิศล้ำเลิศลุ่มลึกกว่าการบวชเป็นภิกษุหรือเป็นฆราวาสมันไม่ได้เกี่ยวเป็นชีเป็นอะไร มันไม่เกี่ยวกับวิถีของพราหมณ์ของฤาษีของโยคี พระพุทธองค์พูดเรื่องอุปทาน อวิชชาตัณหาอุปทาน ความพอใจไม่พอใจความโกรธความโลภความหลงนี้ต่างหาก นะฮะอย่าตีความผิด เออ เพราะมนุษย์มันมีอยู่ในจิตใต้สำนึกทุกคนมันต้องล้างออกมันต้องเห็นถอนความยึดมั่นถือมั่นถอนอัตตาตัวตนความเชื่อผิดสลายรูปของวิญญาณมโนวิญญาณที่มันไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ให้หมดไป ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา ในสมัยนั้นแต่ตอนนี้มีอาจารย์วิทย์เท่านั้นน่ะที่จะทำลายปาฏิหาริย์ให้เกิดปาฏิหาริย์ตรงนี้ได้ทำลายจิตมโนวิญญาณ เพราะอาจารย์กำลังพูดเรื่องตรงนี้ในส่วนของสัจธรรมที่พระเจ้าทรงเห็นแจ้งและตรัสรู้องค์ธรรมอาจารย์ตรัสวิทย์ตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณตรงนี้ตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมด เพราะว่าเห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งแล้วตรัสรู้ในตัวเองนะแล้วก็ไปตรงกับหลักธรรมคำสอนพระเจ้าเขาเรียกว่าตรัสรู้ตามผู้ตาม ผู้มา สารงานต่อ ให้ให้เกิดสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง นะฮะเท่านั้น พวกพวก นักธรรมทั้งหลายอย่าสำคัญตนผิดครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคุณกำลังเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานไปอ้างพระพุทธเจ้าหากิน ใช่ไหม อ้างว่าตัวเองเป็นพระต้องบวชต้องอย่างนั้นอย่างนี้ฆราวาสมันจะสอนได้อะไรนู่นนี่นั่นดูถูกก็ไปหมด เออผมก็ดูถูก แต่ผมกระแทกผมไม่ได้ถูกแบบผมรู้ทั้งหมดแต่ว่าใครสอนผิดสอนถูก ใครหลงอยู่ ใครยังยึดมั่นถือมั่นผมก็ออกมาวิจารณ์ แล้วก็กระแทกลงไปที่ตัวตนของเขาคือมโนวิญญาณผมปราบตัวนี้ เพราะมโนวิญญาณมันมีกำลังมหาศาลมันควบคุมทั้งหมดนะฮะ ควบคุมจิตวิญญาณของคุณทั้งหมด อืมขันธ์ห้าตายมันไม่ตายก็ที่ผมบอกว่า มันรอเหตุปัจจัยกลับมานะฮะเหตุปัจจัยหมดมันก็นอนเนื่องอยู่ เหตุปัจจัยมามันก็มาตัวนี้ในขณะที่เรามีชีวิตเนี่ยเราจะเห็นมันง่ายที่สุด อ่า พอเราตายแล้วหมดสิทธิ์แล้ว มันก็นอนเนื่องอยู่ร่างใหม่มา มันไม่ได้ร่างเดิมแล้วนี่ นั่นไงฮะก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะพวกคุณอย่าสำคัญตนผิด คิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจหลงกันหมดแล้ว นะฮะ หลงคิดว่าตัวเองโอ้ยเอา อ้างว่าพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าท่านดูลมหายใจตรัสรู้บ้าง นะทุกอย่างหลงกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วพวกคุณ จะไปเห็นความจริงได้ไงแต่ทำลายโมหะโลภะโทสะโมหะโมหะคือความหลงอะนะฮะหลงไปกระทำทุกอย่างอะ หลงไปไม่ยึดแบบนึงก็เชื่อแบบนึงเชื่อแบบนึงก็ยึดแบบนึง ปฏิเสธสิ่งหนึ่งไปยึดเอาสิ่งหนึ่งแค่นั้นแหละ นั่นแหละคือมันหลงอยู่ คนบนโลกใบนี้เขาหลงอยู่อยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลยเพราะฉะนั้นออิสระตรัสรู้ธรรมเพื่อเอาความจริงมาชี้ทางให้คน นี่คือเวทเวอร์ชันสุดท้ายของอาจารย์วิทย์แล้วที่จะสอน ตัวแก่นทั้งหมดเลย และถ้าเขาผู้ใดประมาทในสิ่งที่อาจารย์วิทย์พูดยังเห็นว่าอาจารย์วิทย์เป็นเพียงฆราวาสไม่ใช่พระภิกษุไม่ได้ออกบวช หรือไปใช้ชีวิตแบบสันโดษผมสันโดษเรียบร้อยแล้วครับ ผม หมดเหตุปัจจัยแล้วผมจบกิจแล้วเหลือแต่กิจของท่านนะ แล้วผมตรัสรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยเห็นทุกระบบทุกฟังก์ชันทุกวงจรของมัน และชี้ทางให้คนหลุดพ้นมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในออิสระในธรรมอาจารย์วิทย์ผู้ใดติดตามอาจารย์วิทย์ผู้นั้นจะเห็นแจ้ง นะครับยิ่งผู้ใดมาเปิดดวงปัญญาอาจารย์วิทย์ แล้วติดตามอาจารย์วิทย์จะแทงทะลุทั้งหมดเลยแล้วจะทำลายความหลงทั้งหมดโมหะทั้งหมดถือตรงนั้นถือเป็นอันว่าจบกันสาธุครับสวัสดีครับ